เพราะที่กังวลก็คือเพราะว่าเหมือนคิ้วเรามันตกครับอยากให้คิ้วมันตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
이쪽 앞쪽이 좀 떨어져서
앞쪽이 떨어져서
좀 모형
그러시고 근데 이게 어차피 올릴 수 있는 게 지금 손으로 당겨봐도 이 정도거든요.
สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ครับอยู่ที่เกาหลี วันที่ 2 ครับผมทุกคน วันนี้ก็ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยนะครับเพิ่งตื่นแต่ว่าทาครีมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน ทำไมต้องมาแบบก้มเปิดคลิปอย่างนี้นั่นก็คือพี่เสือไม่มีขาตั้งกล้องนะครับก็เลยต้องวางไว้แล้วแบบมันสูงอะอย่างนี้เลย <laughs> วันนี้ครับผมแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวนะเก้าอี้มันก็ใหญ่อะ โอเค วันนี้เนี่ยเราจะเดินทางนะครับ จากห้องเราเนี่ยอยู่ที่ซินโดริมนะครับ เดินทางไปยังที่กังนัมนะครับ ที่โรงพยาบาลวิวนะครับ โรงพยาบาลที่พี่เสือเคยไปผ่าตัดเมื่อ 5 เดือนที่แล้วนะครับ การผ่าตัดครั้งนั้นน่ะพี่เสือเนี่ยมีอายุหน้าประมาณ 5 เดือน 15 วันนะครับ 5 เดือนครึ่งประมาณนี้ครับผม และวันนี้เนี่ยเราน่ะจะไปปรึกษาคุณหมอครับ แล้วก็มี reference ไปด้วย แต่ยังไม่รู้ว่าใช้ reference ยังไง แต่ควรจะใช้ reference เดิมนะครับ เพื่อที่จะให้แบบมันไปในทิศทางเดียวกัน หรือว่าอะไรที่มันใกล้เคียงเดิมใน reference เก่านะครับ หรือแม่ก็ต้องบอกหมอว่าเอาหน้าแบบพี่เสือเหมือนเดิมนี่แหละครับ แต่ให้มันดูดีขึ้นในแบบของตัวเองนะครับผมนะเหมือนเดิมนั่นแหละ ปกติการทำศัลยกรรมก็คือไม่ใช่ว่าเราจะสามารถไปเป็นแฝดใครก็ได้นะครับ แต่ว่าเราแค่แบบทำในจุดนั้นๆ ให้แบบคล้ายของเขา เช่นจมูกเขาเล็ก ทรงนี้เราอาจจะไปทำทรงเหมือนเขาได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับรูปหน้าของเราด้วย แต่ไม่ใช่แบบว่าพี่เสือชอบชาอึนอูหล่อขั้นเทพระดับโลก อยากจะทำแบบนี้เอา reference แบบนี้ให้เขาดูอยากได้แบบนี้ครับทำไม่ได้เพราะว่าหน้าทุนเดิมไม่ได้แบบมีความคล้ายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่แค่แบบเฮ้ยทรงจมูกอาจจะทำได้แบบว่าทรงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหน้าก็คงไม่เหมือนกันนะครับเราก็คงหล่อในแบบของเรานะทุกคนยังไงนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าคุณหมอเนี่ยจะออกแบบคิ้วกับหน้าผากพี่เสือยังไงนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้จะได้เห็นว่าการวาดออกมาไปปรึกษาคุณหมอว่าทำแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมไปลุ้นพร้อมๆกันตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินทางกันครับผมแต่วันนี้พี่เสือขออนุญาตใช้ GoPro นะครับเพราะว่ากล้องใหญ่มันหนักนะครับเพราะว่าเราเดินทางไปค่อนข้างไกลนะประมาณครึ่งชั่วโมงเลยในการนั่งรถไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวจะต้องไป ถ่ายคลิปอื่นๆให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปบ๊ายบายเดินทางกัน ไปครับทุกคนเราไปเดินทางไปที่รถไฟฟ้านะครับบรรยากาศตอนเช้านะทุกคนก็เงียบมากนะครับแต่ว่าก็มีรถวิ่งไม่ได้เยอะมากครับตอนนี้ที่นี่ประมาณ9 โมงนะที่ซินโดริมครับตอนนี้ร้านค้าก็จะเป็นพวกร้านผลไม้ที่เริ่มเปิดนะครับเราต้องรีบเดินไปแล้วครับไปเดี๋ยวไปเจอกันที่รถไฟฟ้า เมื่อกี้เราถึงสถานีชินยอนนะครับผมแล้วก็ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วเรากำลังจะเดินตรงไปที่โรงพยาบาลนะครับผมนี่ ก่อนจะถึงโรงพยาบาลแล้วเราเจอเบอร์เกอร์คิงก่อน โรงพยาบาลก็จะอยู่ข้างหน้านั่นเลย อ้อเหนื่อย นี่ครับเราก็จะเจอโรงพยาบาล อันนี้จะเป็นคาเฟ่โรงพยาบาลก่อน
นั่งเลยค่ะ นั่งใกล้ๆคุณหมอนะหันหน้าเข้าหาคุณหมอค่ะ อ๋อ
설명은 잘 듣고 잘 보시고요. 모발 이식하거나 그러신 적은요 없죠?
ไม่เคยปลูกผมใช่ไหม
เคยครับ
ปลูกค่ะ 네, 해본 적이 있어요, 원장님.
여기 앞머리 쪽 하셨어요?
คือข้างหน้าใช่ไหมคะ หรือว่าตรงไหนเอ่ย
ปลูก
อ่ะ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ hairline
네
ปลูกสองฝั่งแล้ว
hairline 네
했죠?
ก็
네 했습니다.
ตรงนี้ก็จะมีแหล่ๆนิดหน่อยครับ
모발 이식 하신 것 같아서.
คุณหมอดูว่าน่าจะปลูกผมอยู่
ใช่ปลูกได้10 เดือนแล้วครับ
아 10개월 정도예요.
예, 하신 것 같아서 지금 물어보는 거예요.
หมอก็ดูออก
보니까.
อันนี้นะคะในกรณีที่ทำ Endotine เนาะก็คือแผลนะคะจะอยู่ที่ข้างในผมนะคะก็คือจะเป็นเหมือนสองกล้องนะคะแผลไม่ได้ใหญ่นะแต่ไอตัวที่เป็นลดขนาดความกว้างของหน้าผากอันนี้คุณหมอเขาว่าลดได้ไม่เยอะนะคะลองดูให้คุณหมอวัดดูนะว่าจะลดได้กี่เซน
보통 이마 거상을 하면 이마가 한 5mm 정도, 많으면 1cm 정도 늘어나거든요. 살짝 당겨지면서. 근데 지금 현재 이마가 6
ก็คือหมอว่าตอนนี้ก็คือหน้าผากนะคะก็คือ 6.5 เซนติเมตรนะคะแต่ว่าถ้า Endotine ไปปุ๊บก็จะมันความกว้างของหน้าผากนะคะกว้างกว่านี้หน่อยซึ่งคุณหมอแนะนำให้ลดขนาดหน้าผากนะคะประมาณ1เซนไม่ถึง1เซนนะคะเพราะว่าหน้าผากตอนนี้ก็ถือว่ามันจะกว้างอยู่นิดนึงนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้า Endotine อย่างเดียวหมายถึงว่าดึงหน้าผากอย่างเดียวก็จะยิ่งกว้างกว่านี้นะคะคุณหมอแนะนำให้ลดขนาดด้วยจะได้ดูความกว้างนะคะก็น้อยกว่าตอนนี้ได้นิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่เยอะก็살리고
모발 이식까지 하셨는데 그걸 <laughs> 없애버리면 안 되니까
아, 네네네.
그 모발 이식도 지금 약간 일자로 돼 있기는 한데, 그지?
네. แผลก็จะประมาณนี้นะคะแผลก็จะเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าตอนนี้แผลที่ปลูกผมมานะคะตอนนี้hairline ก็จะมันค่อนข้างตรงนะคะแต่ถ้าดูข้างในดีรายละเอียดข้างในนะคะก็จะแผลมันจะไม่ตรงนะคะซึ่งแต้วก็ถามว่าที่ปลูกผมไปก็จะมาเสียไหมหมอบอกว่าพยายามไม่ให้เสียไม่พยายามไม่ให้โดนนะคะก็คุณหมอก็จะกรีดตรงกลางให้นะคะแผลมันจะประมาณนี้ค่ะถ้าตรงไปผมจะดูแปลกค่ะ
ครับ แล้วรอยแผลนี้นานไหมครับกว่าจะหายหรือว่าจะมีรอยตลอด
흉터는 계속 보이는 건가요? 아니면 좀 안 보이기까지 시간이 오래?
빠르면 6개월, 길면 1년 정도 지나면 잘 안 보이고요. 그리고 그 흉터 안으로 머리카락이 또 자라나게 하기 때문에
อ๋อ ถ้าเร็วนะคะ6 เดือนนะคะแล้วหรือไม่ก็จะถ้านานก็จะเป็นปีหนึ่งนะคะถึงจะแผลมันจางลงค่ะแต่ว่าก็จะส่วนแผลนะคะมันจะผมมันจะขึ้นไหมคุณหมอบอกว่าขึ้นนะคะ
อ๋อ
지금 약간 이게 누르면서 만들어 놓은 쌍꺼풀이 가려지거든요.
ด้วยที่ว่าตอนนี้ระวังคิ้วกับตานะคะแคบนะคะก็เลยชั้นตาก็มันจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่
그 쌍꺼풀이 다시 다 드러나는 정도라고 생각하시면 돼요.
ถ้าดึงปุ๊บก็จะเห็นชั้นตามากกว่าตอนนี้นะคะ
อืม
โอเคไหมคะ
เพราะที่กังวลก็คือเพราะว่าเหมือนคิ้วเรามันตกอะครับ
อ่า
แบบอยากให้มันแบบขึ้น
กลัวหัวคิ้วมันตก
ใช่ใช่มันเหมือน
ตกกว่าตอนนี้เหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ตอนเนี้ยมันเหมือนคนคิ้วขมวดเนี่ยครับ
คือตอนนี้มันตก
อ่าฮะ
ก็เลยแบบอยากให้มัน
ขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะ
ไม่ให้มัน ใช่อยากให้มันอยากให้คิ้วมันตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
지금도 본인 눈썹 모양이 마음에 안 드신대요. 이쪽 앞쪽이 좀 떨어져 서
앞쪽이 떨어져 서
좀 모여 보이는 느낌이 없잖아 있는데 그걸 좀 올리고 싶다라고는 하 시 거 든 요.
앞 쪽 을 더 올 리고 싶으시다고. 근데 이게 어차피 올릴 수 있는 게 지금 손으로 당겨봐도 이 정도거든요.
ถึงแม้ว่าหมอจับตอนนี้อะค่ะก็จะขึ้นได้แค่นี้ตรงหัวนะคะ
ครับ
ก็จะมีจำกัดค่ะมากมีจำกัดมากกว่าตรง
이 정도 이 정도라고 보 시면 돼요.
จุดตรงหางคิ้วค่ะ
이게 워낙에 여기 뼈가 돌출되고 눈이 들어가신 편이라서 더 그런 거라
อ๋อ เพราะว่าตรงหน้าเรานะคะก็คือมันโหนกคิ้วมันสูงเบ้าตามันลึกนะคะก็เลยมีจำกัดมากกว่าคนอื่นด้วย
골격 때문에 생긴
อืม
อีกค่ะ
수술해갖고 충분히 개선은 되실 거예요.
แต่ว่าก็จะดีขึ้นไหมดีขึ้นกว่าตอนนี้ได้อยู่ค่ะ
네.
네
또 뭐 궁금하신 점?
มีอะไรสงสัยอีกไหม
그 디 자인하 고
เพราะว่าถ้ามีอะไรนะคะก็คือพรุ่งนี้ทำหมออีกทีได้ค่ะพรุ่งนี้ก่อนผ่าตัดคุณหมอก็จะวัดรูปให้อีกทีค่ะ
ครับ
มีอะไรถามพรุ่งนี้อีก네 감사합니다
ครับ
ค่ะ
นี่ครับพี่ปัดนะครับ <laughs> คนเลี้ยง
ถ้าอยู่แถวนี้พี่จะเลี้ยงบ่อยๆนะ อยู่ไกลเหลือเกิน
<laughs> ขอบคุณครับผม
กินนี่ไหมครัวซองข้างโรงแรมอร่อยนะไป กินครัวซอง
กิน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 มาเกาหลีก็คือการมาเพิ่มน้ำหนักนะครับ <laughs> ไม่ได้มาทำหน้าอย่างเดียวมาเพิ่มน้ำหนักด้วย นี่ครับพี่พามากินขนมขนม โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็ได้ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พี่เอพี่ลูกปัดนะครับที่เป็นเอเจนซี่ของพี่เสือนะครับก็พาไปกินหมูย่างแล้วก็พามากินขนมนะครับผมเดี๋ยวพี่เสือจะสรุปให้ฟังนะครับว่าพรุ่งนี้พี่เสือจะผ่าตัดตอนบ่ายโมงครับนะใน EP ต่อไปนะครับจะเป็น EP ผ่าตัดแล้วนะครับนั่นก็คือจะได้เห็นก่อนผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการยกคิ้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าพี่เสือเนี่ยเป็นคนที่มีโหนกคิ้วนะครับเนี่ยเบ้าตรงเนี้ยโหนกคิ้วตรงเนี้ยมันเรียกว่าอะไรนะมันนูนมันเยอะอ่ะมันมีเยอะมันก็จะทำให้ดึงหัวคิ้วตรงเนี้ยที่มันขมวดลงมาได้ไม่เยอะครับแต่ก็จะช่วยได้นิดนึงทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเยอะไหมนะครับเดี๋ยวเอาไว้ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับในซีรีส์เกาหลีนะแล้วก็ขอบคุณพี่เอกับพี่ลูกปัดด้วยนะครับที่พามากินของอร่อยนะครับจะเป็นหมูย่างแล้วก็เป็นขนมปังนะครับอร่อยมากๆขอบคุณมากๆครับพี่ที่ดูแลนะครับและฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนบอกเลยว่าเด็ดมากพี่เสือจะไปตามหาของดิบ ในเกาหลีนะครับว่ามีอะไรบ้างและอร่อยหรือเปล่านะเดี๋ยวพาไปกินกันนะครับไปเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย